ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิว unit อีกหนึ่งตัวที่ถูกอัปเดตเข้ามาความสามารถก็ไม่ธรรมดา Laser Gun Cameraman ครับ บอกเลยว่า unit ตัวนี้เนี่ยเป็นที่ต้องการของท้องตลาดมากๆครับผม ถ้าเพื่อนๆเข้าไปใน Trading Plaza จะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับ ว่าจะมีแต่คนถามว่า Who have Laser Gun Cameraman ตอบแบบแมนๆก็คือไม่มีนะครับ ได้มาเพราะสุ่มครับผมดูยังอยู่อยู่เลย Lucky Boost ของผมนะครับ ไปหาซื้อใน Trading Plaza ไม่มีใครขายเลยไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับจำนวนการออก สองแสนหนึ่งหมื่น กว่าตัวครับผมแล้วมาดูความสามารถของเขากันก่อนที่จะไปดูความสามารถแบบจริงๆจังๆภายในเกมกันนะครับ ดูคุณสมบัติแบบคร่าวๆกันก่อนครับ damage เริ่มต้น หนึ่งร้อย up max หนึ่งพันห้าร้อย รัศมีการโจมตี ยี่สิบ up max สามสิบ cooldown ศูนย์จุดห้า วิ up max ศูนย์จุดสอง และ ดี พี เอส อยู่ที่ สองร้อย up max เจ็ดพันห้าร้อย ครับ ในเรื่องของ damage เนี่ยโอเค ในเมื่อเป็นระดับ Legend ก็จะอยู่ประมาณนี่แหละครับ แต่ว่ารัศมีการโจมตีแอบแคบไปนิดนึงนะครับ cooldown กับ ดี พี เอส ใช้ได้ครับ เมื่อนำมาเปรียบเทียบกับ Green Laser Cameraman ที่เป็นระดับ Exclusive นะครับ damage พอๆกันเลย เพื่อนๆ รัศมีการโจมตีเนี่ยจะแพ้ให้กับ Green Laser Cameraman cooldown เท่ากันเลยนะครับผม แต่ว่า ดี พี เอส เป็นรองเจ้า Green Laser Cameraman นะครับ รวมไปถึงความสามารถพิเศษของเขาไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่านะ เจ้า Laser Gun Cameraman เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันภายใน map นะครับผมนำมาเปรียบเทียบกับ Laser Cameraman Car ก็ใช้ได้นะครับ damage มากกว่า Laser Cameraman Car รวมไปถึง ดี พี เอส ด้วยนะครับ จะเป็นรองก็แค่เรื่องของรัศมีการโจมตีนี่แหละ อันเนี้ยน่าเป็นห่วงนะครับเพื่อนๆ แต่ก็ต้องดูครับว่าเขามีความสามารถพิเศษหรือเปล่าครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนผมคงรู้สึกเฉยๆกับ unit ที่มีความสามารถพิเศษนะครับ แต่ว่าปัจจุบันนี้มันไม่ได้แล้วนะครับเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็น unit ระดับไหนก็ตามแต่อย่างน้อยๆต้องมีความสามารถพิเศษในเรื่องของการป้องกัน stun นะครับ เราจะสังเกตเห็นได้ชัดเจนมากๆครับผมไม่ว่าจะบอสหรือ toilet ตัวเล็กๆตัวไหนก็ตามแต่ที่ถูกอัปเดตเข้ามาใหม่เนี่ยจะมีความสามารถในเรื่องของการ stun เราค่อนข้างเยอะมากนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วถ้า unit ถูกอัปเดตเข้ามาใหม่ไม่มีความสามารถพิเศษในเรื่องของการป้องกัน stun งานมันก็จะไปตกอยู่ที่ Medic หรือ Camera Repair Drone นะครับผมมันจะกลายเป็นว่าตัว support ของเราทำงานหนักมากกว่าเดิมนะครับส่วนเจ้า Laser Gun Cameraman จะมีความสามารถเรื่องของการป้องกัน stun ได้หรือเปล่าเรามาดูกันครับใช้เงินในการเรียกออกมาใช้งาน สองร้อยห้าสิบ ครับผม Laser Gun Cameraman ข้อดีหลักๆของเขาเลยคือ cooldown เร็วมากเพื่อนๆ เห็นได้ชัดเจนนะครับผมเลเวลหนึ่งเนี่ยจัดการได้แบบสบาย ไม่มีตัวไหนหลุดเข้าฐานนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีของเขาครับ เมื่อก่อนเพื่อนๆจำกันได้ใช่ไหมครับผม unit มีแค่ สอง ตัวเท่านั้นที่สามารถไปเล่นในโหมด Nightmare ได้ และใช้งานได้เป็นอย่างดีในช่วงต้นเกมก็จะมี Ninja Cameraman กับ Dark Speakerman เมื่อก่อนเลยนะเพื่อนๆผมย้ำนะครับผมว่าเป็นเมื่อก่อนในช่วงแรกๆเลยนะครับ แต่ว่าณปัจจุบันนี้มันมีอีเวนต์มี unit ใหม่อัปเดตเข้ามาเยอะแยะมากมายครับ เพราะฉะนั้นแล้วมันก็จะมี unit ให้เราเลือกไปใช้งานค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าเจ้า Laser Gun Cameraman ก็เป็น unit อีกหนึ่งตัวที่ใช้งานได้เป็นอย่างดีในช่วงต้นเกม เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะสุ่มแล้วลังเลว่าเอ๊ะเราจะสุ่มเจ้า Laser Gun Cameraman ไปใช้ดีหรือเปล่า ผมบอกเลยว่าตัวเนี้ยใช้งานได้ดีแน่นอนนะครับผมเงินที่ใช้ในการอัปเกรดจากเลเวลหนึ่งไปเลเวลสอง สามร้อยครับก็ยังถือว่าใช้เงินน้อยอยู่นะอันเนี้ยผมอัปเกรดแค่เลเวลสองเองครับ เราป้องกันฐานได้สบายเลยนะ จะ auto skip ก็ได้นะครับ อัปเกรดจากเลเวลสองไปเลเวลสาม เจ็ดร้อยห้าสิบ เพื่อนๆช่วยกันสังเกต character ของเขาหน่อยนะครับว่ามีส่วนไหนเปลี่ยนแปลงไปบ้างในระหว่างที่เราอัปเกรดนะครับผมเมื่ออัปเกรดเป็นเลเวลสามแล้วสังเกตเห็นได้ชัดเจนนะครับผม character ของเขาเนี่ยเปลี่ยนไปจะมีเกราะเพิ่มเข้ามาที่หัวไหล่ซ้ายขวาแบบนี้เลยนะครับ character ของเขาหรือว่าโมเดลเนี่ยมันดูคล้ายๆกับเจ้า Green Laser Cameraman นะผมจะวางเปรียบเทียบให้ดูก็แล้วกัน วางไว้ตรงนี้เหมือนกันไหมเอ่ยโมเดลไม่เหมือนกันครับแต่ว่าแอนิเมชันการโจมตีเนี่ยเหมือนกันแน่นอนเดี๋ยวเพื่อนๆคอยดูนะนี่ไงเหมือนกันเด๊ะๆ เป็นแสงเลเซอร์ตรงแบบนี้เหมือนกันเลยนะครับผมเพื่อนๆแตกต่างกันที่สีนะครับผมที่เห็น Toilet Slow แบบนี้เป็นความสามารถพิเศษของเจ้า Green Laser Cameraman นะครับไม่ใช่ Laser Gun Cameraman นะ Laser Gun Cameraman เนี่ยผมยังไม่เห็นความสามารถพิเศษของเขาเลยนะครับเพื่อนๆเราอาจจะต้องอัปเกรดไปก่อนนะครับผมอัปเกรดจากเลเวลสามไปเลเวลสี่ใช้เงิน หนึ่งพันสองร้อย นะครับเมื่ออัพเป็นเลเวลสี่แล้วเมื่อสักครู่นี้เห็นอะไรขยับที่หัวของเขาอ๋อเขามีแสงเพิ่มเข้ามาใช่ไหมก่อนหน้านี้ไม่มีแสงหรือเปล่าผมไม่ได้สังเกตอะเพื่อนๆรู้แต่ว่าช่วงตรงหูของเขาอะมันเหมือนมีอะไรเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับผมอัปเกรด max เลยก็แล้วกันจากเลเวลสี่ไปเลเวลห้าใช้เงิน สองพันสองร้อย นะครับและเขาจะ max อยู่ที่เลเวลห้าครับผมเมื่ออัพ max แล้ว character ของเขาจะเป็นแบบนี้เลยมีกระเป๋าเพิ่มเข้ามาด้านหลังนะครับเป็นกล่องสีดำไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะครับแต่โดยภาพรวมแล้วเท่มากๆ unit ตัวนี้และนี่คือรัศมีการโจมตีของเขานะครับผมสามสิบถามว่าแคบไหมแคบนะครับเพื่อนๆไม่ได้กว้างมากนะแต่ที่เพื่อนๆเห็นมองว่ามันกว้างเนี่ยเป็นเพราะว่า character ของเขาตัวน้อยหรือว่าตัวเล็กนั่นเองนะครับเราเลยมองแบบเหมือนภาพหลอกตาพูดง่ายๆนะครับผมแต่ความเป็นจริงคือมันแคบนะครับมันไม่เพียงพอต่อการต่อสู้หรอกเราจะต้องหา unit ตัวอื่นมาช่วย combo ด้วยนะครับแต่ในช่วงต้นเกมน่ะเอาไปเล่นได้สบายเลยนะครับผมตัวเดียวก็สามารถตั้งหลักได้แล้วและเพื่อนๆก็ฟาร์มเงินอีกสักพักนึงเรียกไททันออกมาอะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วแต่สไตล์การเล่นนะ wave ที่สี่สิบเอ็ดกับกองทัพ Laser Gun Cameraman ครับผมตอนนี้วาง unit max หมดแล้วนะครับเพื่อนๆซานต้าทีวีแมนขายทิ้งเรียบร้อยแล้วก็วาง unit แทนไม่สามารถทำอะไรได้แล้วเราได้แค่รอนะครับผมรอและลุ้นว่าจะสามารถผ่านด่านได้สำเร็จหรือเปล่านะครับคิดว่าน่าจะผ่านได้นะในเรื่องของ damage เราไม่มีปัญหา damage เพียงพอนะครับพอเราวางไว้เยอะๆเป็นกลุ่มแบบนี้เพื่อนๆ damage เขาจะ stack กันแบบว่าแรงมากเลยนะครับผมถ้ามาทีละตัวจัดการได้แน่นอนนะครับและอย่างหนึ่งเขามีความสามารถพิเศษในเรื่องของการป้องกัน stun ด้วยนะผมสังเกตดูแล้วเมื่อสักครู่นี้นะครับผมแต่ว่าน่าเสียดายอ่ะการป้องกัน stun ของเขามันกันได้แค่ฮิตเดียวนะครับฮิตที่สองหลับครับผมโดยปกติ unit ก่อนหน้านี้ที่ถูกอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับจะมีความสามารถพิเศษคือป้องกัน stun ได้แบบสองฮิตนะครับผมแต่ว่าเจ้า Laser Gun Cameraman กันได้แค่ฮิตเดียวนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเพื่อนๆคอยสังเกตดูนะครับเห็นได้ชัดเจนเลยเวลาเขาตีมาเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเมื่อสักครู่นี้ตัวนี้เนี่ยเขายกปืนขึ้นมากันนะครับผมโอ้โหฮัลโหล <laughs> เดี๋ยว เวลาหลับก็หลับพร้อมกันนะครับผมถ้าหากเจอตัวระเบิดมาสองตัวติดเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยปุ๊บจิ้มหลับแล้วนะครับคือมันมีในเรื่องของ cooldown ด้วยไม่ใช่ว่ากัน stun แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมกันได้ฮิตแรกพอฮิตที่สองเขาก็จะหลับนะครับแล้วก็ cooldown นานด้วยนะไม่ใช่ว่า cooldown แป๊บเดียวนะครับผมเดี๋ยวเพื่อนๆคอยดูก็ได้ด้านหลังเนี่ยปุ๊บเอามาสักครู่ตายก่อนเดินมาจิ้มปุ๊บนี่ไม่โดนเห็นไหมครับเดินมาจิ้มตัวนี้ไม่โดนนะครับผมเพราะว่าเขายกปืนขึ้นมากันแต่ว่าฮิตที่สองเนี่ยหลับเลยเนี่ยรอบสองแบบเนี้ยหลับเลยเห็นไหมเมื่อกี้เห็นได้ชัดเจนนะครับผมตัวอื่นไม่หลับนะครับพอมาตัวที่สองปุ๊บถึงจะหลับแบบนี้นะครับก็น่าเสียดายนะจริงๆถ้ากันได้สักสองฮิตเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับ unit ระดับ uncommon เขาก็กันได้สองฮิตเราเป็นถึงระดับ legend อะ Laser Gun Cameraman ไม่น่าเลยกันได้แค่ฮิตเดียวครับแต่โดยภาพรวมแล้วทำออกมาได้ดีแบบที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับเวลาวางไว้เป็นกลุ่มแบบนี้ damage เขา stack กัน damage มันจะหนักมากเพื่อนๆจัดการพวกบอสตัวถึกๆมาตัวเดียวเนี่ยเอาอยู่นะครับผมแต่ประเด็นคือมันไม่ได้มาตัวเดียวแล้วก็หลุดมาตรงนี้อีกเรียบร้อยครับผมฐานแตกไม่นะซานต้าเวิร์กช็อปเอาไม่อยู่ถ้าไม่ auto skip เราน่าจะผ่านนะครับเมื่อสักครู่นี้ผมกด skip wave แบบต่อเนื่องนะครับก็เลยหลุดมาเยอะแบบนี้ครับผมแต่โดยภาพรวมแล้วทำออกมาได้ดีครับสรุปครับผม Laser Gun Cameraman เป็น unit อีกหนึ่งตัวที่ใช้งานได้เป็นอย่างดีนะครับถ้าให้ผมพูดแบบตามตรงก็คือเป็น Laser Cameraman Car ร่างอัปเกรดนั่นเองครับผมอัปเกรดมาเป็น Laser Gun Cameraman ถ้าผมพูดอย่างนี้ปุ๊บเพื่อนๆเห็นภาพแบบชัดเจนเลยนะครับผมเราดูตรงนี้ก็ได้นะครับในเรื่องของคุณสมบัติของเขาเนี่ยไม่ว่าจะเป็น damage cooldown ดี พี เอส เนี่ยเขาทำได้ดีกว่า Laser Cameraman Car นะครับแค่จะมีในเรื่องของรัศมีการโจมตีที่เป็นรองเพราะฉะนั้นแล้วถ้าจะเลือกใช้งานเจ้า Laser Gun Cameraman เราก็จะต้องดูครับผมว่าแผนที่ไหนเหมาะกับ unit ตัวนี้นะครับผม ดี พี เอส damage cooldown ดีก็จริงแต่ถ้าวางในตำแหน่งที่ไม่เหมาะสมนะครับผมไปด่านที่ไม่เหมาะกับเขาเนี่ยเขาก็จะใช้งานได้ไม่ดีนะครับผม Toilet คิวโอเคใช้ได้นะครับแต่ถ้าไปด่านอื่นๆที่มีจุดโค้งน้อยนะครับมีที่ให้ตีน้อยก็จะไม่เหมาะนะครับผมรัศมีการโจมตีสามสิบเนี่ยมันไม่พอหรอกนะมันเล่นยากนะครับถ้าเราจะเอาไปวางแบบในตำแหน่งที่ไม่เหมาะสมนะครับผมส่วนเจ้า Green Laser Cameraman อันเนี้ยเขาดีอยู่แล้วนะครับดีตรงที่ว่ามี slow เจ้า Laser Gun Cameraman ไม่มี slow แต่ว่ามีการป้องกัน stun นะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นจุดแข็งของเขาที่ทำให้เขาดีกว่าเจ้า Laser Cameraman Car ด้วยนะครับ Laser Cameraman Car ผมไม่แน่ใจนะว่าปัจจุบันนี้มีเรื่องของการป้องกัน stun หรือเปล่านะครับ unit ระดับ legend หลายๆตัวพวกตัวเก่าๆเนี่ยบางทีผู้พัฒนาอาจจะ buff ให้แล้วนะครับแต่ว่าเราไม่รู้ไงคือเราไม่ค่อยได้ใช้กันนะพูดตามตรง unit ใหม่อัปเดตเข้ามา unit event เราก็ใช้แต่ unit event ใหม่ๆนะครับผมตัวเก่าๆก็กลายเป็นว่ามีประดับไว้เฉยๆแค่ไม่ได้ใช้นะครับเอาไปขายก็ขายได้อยู่นะ ใครชอบฟาร์ม gem นะครับผมก็เอา unit ระดับ legend ไปขายใน Trading Plaza ได้นะครับ และทั้งหมดคือรีวิว Laser Gun Cameraman ครับ ก่อนจะจากกันไปเพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไร อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมได้ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ และที่สำคัญเลยครับผมฝากกดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันด้วยนะครับ